ตำนานใหม่ของท้องฟ้า ในโลกของเทคโนโลยีทางทหารการแข่งขันเพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่ที่เร็วแรงและล้ำสมัยที่สุดยังคงดำเนินต่อไปหนึ่งในโครงการที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ MiG-41 หรือที่รู้จักในชื่อรหัสว่า ปาก DP เครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไปของรัสเซียที่ถูกวางตัวให้เป็นผู้สืบทอดต่อจาก MiG-31 อันทรงพลัง MiG-41 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินแต่เป็นก้าวสำคัญสู่ยุคใหม่ของการสู้รบทางอากาศระดับความเร็วเหนือเสียงขั้นสูง ประวัติและแนวคิดการพัฒนา หลังจากที่ MiG-31 เริ่มมีอายุมากขึ้นรัสเซียตระหนักว่าพวกเขาจำเป็นต้องสร้างเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่เช่นขีปนาวุธความเร็วสูงและเครื่องบินล่องหน ดังนั้นในช่วงต้นปี 2010 โครงการ mig-41 จึงถูกเสนอขึ้นมา โดยมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องสามารถบินได้เร็วกว่า Mach 4 และสามารถทำภารกิจได้ทั้งการสกัดกั้นการลาดตระเวนและการโจมตีเป้าหมายระยะไกล การออกแบบและเทคโนโลยีล้ำยุค MiG-41 ถูกออกแบบให้มีรูปร่างที่เพรียวและเฉียบเพื่อลดแรงต้านอากาศขณะบินด้วยความเร็วสูง วัสดุหลักที่ใช้คือโลหะผสมพิเศษและคอมโพสิตที่ทนต่อความร้อนระดับสูงเทคโนโลยีการพรางตัว Stealth ถูกนำมาใช้เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรูนอกจากนี้ระบบเรดาร์เซรุ่นใหม่และเซ็นเซอร์หลายมิติจะช่วยให้ MiG-41 สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้จากระยะไกลมากกว่ารุ่นก่อน ความเร็วและสมรรถนะที่น่าทึ่ง จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ MiG-41 คือความเร็วระดับ Mach 4.0 ซึ่งเร็วกว่า MiG-31 อย่างชัดเจน เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีสันดาปขั้นสูงจะช่วยให้เครื่องสามารถทำความเร็วเหนือเสียงต่อเนื่องเป็นเวลานานรวมถึงสามารถไต่ระดับความสูงได้เกิน 20,000 เมตร ซึ่งเป็นระดับที่สามารถปฏิบัติการได้แม้ในเขตชั้นบรรยากาศสูงหรือใกล้อวกาศ ขีดความสามารถพิเศษและการสู้รบยุคใหม่ MiG-41 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดา มันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ เช่นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและเครื่องบินล่องหนระดับ 5 นอกจากนี้ยังมีแผนให้สามารถติดตั้งอาวุธเลเซอร์พลังงานสูงสำหรับทำลายดาวเทียมหรือขีปนาวุธในชั้นบรรยากาศสูง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่มีใครใช้จริงในสนามรบ ภารกิจและบทบาททางทหาร MiG-41 จะมีบทบาทหลักในการสกัดกั้นศัตรูระยะไกลป้องกันน่านฟ้าและตอบสนองต่อภัยคุกคามความเร็วสูงได้อย่างทันท่วงทีด้วยระบบควบคุมการบินอัตโนมัติและเรดาร์ระยะไกลเครื่องบินสามารถเฝ้าระวังพื้นที่กว้างใหญ่ของรัสเซียโดยไม่ต้องใช้ฝูงบินจำนวนมาก อีกทั้งยังสามารถปฏิบัติการในสภาพอากาศที่เลวร้ายและอุณหภูมิต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทดสอบและกำหนดการใช้งาน แม้ว่า MiG-41 จะยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่มีรายงานว่าการออกแบบขั้นสุดท้ายได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว และเริ่มมีการทดสอบบางส่วนในปี 2021 นักวิเคราะห์คาดว่าเครื่องบินรุ่นต้นแบบจะพร้อมบินทดสอบเต็มรูปแบบภายในช่วงปลายทศวรรษนี้ และจะเริ่มเข้าประจำการจริงราวปี 2030-2035 ผลกระทบต่อดุลอำนาจโลก การมาถึงของ MiG-41 จะสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อการแข่งขันด้านอาวุธโลก เพราะมันอาจกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่เร็วและทันสมัยที่สุดในโลกสหรัฐและจีนอาจต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองเพื่อตอบโต้ ซึ่งอาจนำไปสู่ยุคใหม่ของสงครามทางอากาศที่มีความซับซ้อนและอันตรายมากกว่าเดิม สรุป อนาคตแห่งท้องฟ้า MiG-41 ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือยุทธศาสตร์ของรัสเซียในการยกระดับพลังป้องกันทางอากาศให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม เครื่องบินลำนี้รวมความเร็วความล้ำสมัยและอาวุธยุคหน้าไว้ในลำ